เอาละครับผมอีกหนึ่งเกมแห่งศักดิ์ศรีระหว่างหนุ่มกล้ามบึกกับสาวอึ๋มมาดูกันว่าใครจะชนะ
置いてください。
และเราจะมาเปิดเกมด้วยสุภาพสตรีสุดสวยเซ็กซี่คนนี้
คำถามที่ฉันมีอยู่ว่า ไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อน หมดเวลาไอ้ควายไข่ มาถึงตากับผมบ้าง แล้วทำไมผู้ชายต้องลุกทุกครั้ง เวลาเจอผู้หญิง ถ้าผู้ชายไม่ลุกก็แปลว่าผู้ชายเป็นตุ๊ดสิ ผิดครับผม ถ้าผู้ชายไม่ลุกแล้วผู้หญิงจะนั่งยังไงล่ะ